วันนี้มากินตำถั่วกันจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะกิน ตำถั่วกับ กระดูกหมูทอดกระเทียมจ้ะเพื่อนๆนี่ อุ้ย <laughs> นี่จ้ะ กระดูกหมูทอดกระเทียมแซ่บๆเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ ตักกระเทียมราดนะ จะได้ อุ้ย นี่จ้ะเพื่อนๆตำถั่วกับ กระดูกหมูทอดกระเทียมแล้วก็ขนมจีนจ้ามาจ้าเพื่อนๆ